สวัสดีครับ My แปดสิบ Bike มาแล้วครับ พบกับ My แปดสิบ Bike rEALViEW ทุกครั้งที่มีการส่งมอบความสุขกันนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาส่งมอบความสุขความสนุกครั้งใหม่นะครับ ให้กับพี่ชายท่านนี้นะครับ ต้องขอขอบพระคุณนะครับพี่ชายท่านนี้มากๆเลยที่ให้ความไว้วางใจและเลือกให้เราเป็นผู้ดูแลรถให้คุณนะครับแม้จะเป็นคันแรกนะครับเราก็ยิ่งมีความยินดีมากนะครับที่คุณ เปิดใจรับเราเป็นคนแรกนะครับโอเค มาเรามาดูครับว่า รถที่เราส่งมอบความสุขวันนี้นะครับ Fika Libery สีดำนะครับเป็นยังไงกันนะครับแล้วเรื่องราวของเจ้าของท่านนี้เป็นไงมาไงถึงได้มาเลือกคันนี้กันนะครับอ่า พี่ชายท่านนี้นะครับก็ เรียกได้ว่า ดูรีวิวนะครับแล้วก็รู้จักเราผ่านทางสื่อออนไลน์ นะครับ ก็ คงดูมาหลายคลิปนะครับแล้วก็โอเคมาที่ร้านนะครับมาปรึกษากันสักระยะหนึ่งได้นะครับคุยไปคุยมาอยู่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งได้ครับผม ก็มี choice ให้เลือกหลายตัวแหละในงบประมาณที่พี่เขามีนะครับแต่ด้วย เหตุผลหลายๆอย่างนะครับก็เลย อ่ะมาเลือกรถที่เป็นแบบเริ่มต้นก่อนนะครับอ่ะ ทีนี้เนี่ย พอพูดถึงรถแบบเริ่มต้นเนี่ยนะครับแน่นอนว่าตัวเลือกในร้านเนี่ยมันก็จะมีหลายตัวแหละ แต่ ทำไมต้องเป็น Fika Libery ด้วยล่ะอันนี้อาจจะเป็น คำคำถามที่หลายคนเอ๊ะอยู่ในใจใช่ไหมเออเฮ้ยรถมีเป็นสิบยี่ห้อเลยมีหลายรุ่นเลยในร้าน ทำไมถึงเป็น Fika Libery และเอ๊ะช่วงนี้มันช่างบ่อยเหลือเกินเนอะอะไรอย่างนี้อ่ะ คืออย่างนี้นะครับ จักรยานพับเนี่ยมันก็มีหลากหลายแบบเนอะอ่าแล้วก็มีหลายๆรุ่นหน้าตาก็เหมือนไม่เหมือนกันนะครับ Fika Libery เนี่ยจะมีจุดเด่นในเรื่องของความแข็งแรงทนทานงานสีที่ค่อนข้างเนียบนะครับความเรียบร้อยของงานที่เรียกได้ว่าให้เกรดเป็น A เลยทีเดียวนะครับสำหรับผมนะก็เรียกได้ว่าตั้งแต่ทำตัว Fika Libery มาเนี่ย มีอัตราการงุนงิดกับเรื่องของรายละเอียดน้อยมากนะครับก็เลยจะเป็นรถ คันแรกๆอ่ะที่เราแนะนำลูกค้าสำหรับคนที่เป็นแบบ beginner นะครับและแน่นอนพี่ชายที่ก็เป็น beginner นะครับก็อยากได้จักรยานพับสักคันหนึ่งที่น่าจะตอบโจทย์การออกกำลังกายนะครับอ่า ก็เลยเลือกเป็น Fika Libery แล้วก็ Fika Libery เนี่ยมันประกันเฟรมห้าปีนะครับห้าปีนะครับห้าปีไม่ใช่ห้าเดือนนะครับกันห้าปีฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้อ่า พี่ชายท่านเนี่ยเขามีความมั่นใจในแบรนด์นะครับและก็ต้องบอกเลยว่า บริษัทที่สร้างแบรนด์ตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยครับก็เป็นของไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงนะครับคือคนสร้างแบรนด์เป็นไทยแน่นอนแต่ว่ารถแบบ จักรยานพับเนี่ยเราคงไม่สามารถสตาร์ทจากศูนย์ที่ประเทศไทยได้หมดนะครับแน่นอนก็คือว่าเราเป็นคนสร้างแบรนด์เพราะเรามีโน้ตฮาวมีไอเดียแล้วก็มีประสบการณ์ในการที่จะเรียกได้ว่า รู้ตลาดในบ้านเรา รู้จักคนไทยเป็นอย่างดีมากๆนะครับ ในส่วนการออกแบบแน่นอนเราก็ต้อง มีการทำงานร่วมกันนะระหว่างคนที่ทำตลาดเป็นทำตลาดเก่ง คนที่ออกแบบดีและคนที่ผลิตได้ในราคาที่ คนไทย สามารถที่จะ จ่ายได้เรียกได้ว่าสามารถที่จะ ซื้อได้โดยที่ไม่ต้องมีคำถามอะไรเยอะมากนะครับแน่นอนมันก็เลยเป็นการรวมกันของสามภาษาแล้วก็ออกมาเป็นรถ Fika Libery นะครับ ช่วงนี้เนี่ยอย่างที่บอกใครคนเนี่ยเอ๊ะ อีกแล้วเหรอบางคนเนี่ยดูจนแบบว่าโอ้ถ้าเห็น Fika Libery มาเนี่ยปิดเลยเพราะว่าดูหมดแล้ว <laughs> เฮ้ยแต่แต่จริงๆก็อย่างที่บอกครับว่า อ่ารถเนี่ย รายละเอียดมันเยอะนะหลายๆท่านอาจจะเจอคลิปที่เป็นคลิปแรกเลยขึ้นมาครับก็เดี๋ยวขอเล่าให้ฟังนิดนึงแล้วกันนะครับ Fika Libery เนี่ย ก็จะมีจุดเด่นในเรื่องของความแข็งแรงความเรียบร้อยของงานนะครับเป็นหลักเลยนะครับแล้วก็สเปคกับราคาที่โอเคจ่ายง่ายนะครับ คันนี้เนี่ยก็จะมาพร้อมล้อที่แข็งแรงนะครับดุมเป็นแบบ speed speed แล้วนะครับใน generation ที่สองนะครับนั่นคือข้อดีอันหนึ่งที่ทำให้ Fika Libery เนี่ยอยู่ในหัวใจของหลายๆคนที่เป็น beginner เพราะว่า beginner เนี่ยมีหลากหลายแนวทางบางท่านก็ beginner วันเดียว <laughs> วันรุ่งขึ้นพอขี่เสร็จปุ๊บมันกลายเป็น advance เลยคือ up กระจุยเลย หรือบางท่านก็คือ beginner ก็คือเอายาวไปนานๆขี่ทีแต่ได้ขี่นะอะไรเงี้ยซึ่งแน่นอนว่ารถที่มันอยู่ตรงกลางมันตอบโจทย์ได้ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงระดับกลางๆเนี่ยมันย่อมที่จะดีอยู่แล้วสำหรับลูกค้าที่ยัง blank ๆอยู่เข้ามาในวันแรกๆนั่นเองนะครับและพี่ท่านนี้ก็เช่นกันนะครับนี่มาดูครับว่าคันนี้เนี่ยของพี่ชายคนนี้เนี่ยเขามีการปรับเปลี่ยนอะไรเพื่อให้มันถูกใจมากขึ้นบ้างนะครับ เริ่มต้นเลยคันนี้ก็จะมีการอัปเกรดชุดเบรกแน่นอนเพราะเบรกคือเรื่องของความปลอดภัยนะครับจะเป็นอะไหล่ชุดแรกๆที่ผมแนะนำให้ลูกค้า ใส่ใจก่อนนะครับในส่วนต่อมาก็คือเรื่องของโซ่นะครับโซ่จะเป็นส่วนที่ทำให้การขี่เนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากขึ้นก็คือถ้าโซ่มันดีนะครับมันจะมีความเงียบในการที่มันหมุนนะมันจะไม่ดังแก๊ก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 นะครับการเปลี่ยนเกียร์ก็ smooth ราบรื่นนะครับ ก็จะเป็นส่วนที่สองส่วนอีกส่วนสุดท้ายก็จะเป็นพวกของความสบายในการขี่แล้วเช่น เรื่องของปลอกแฮนด์แล้วก็เรื่องของเบาะนั่นเอง จริงๆตอนแรกในคันนี้เนี่ยพี่เขาไม่ได้เปลี่ยนปลอกแฮนด์แต่พอไปเห็นรีวิวของอีกคันหนึ่งของคุณหมอ เลยบอกว่าผมขอปลอกแฮนด์แบบเดียวกันด้วยนะครับก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่ติดตามงานเราเสมอแม้ว่าจะซื้อรถแล้วก็ตามนะครับ อ่าส่วนเรื่องเบาะเนี่ยผมก็ต้องต้องบอกลูกค้าทุกท่านว่าอยากให้ไปลองก่อน นะครับลองขี่สักระยะหนึ่งก่อน ว่าเบาะรุ่นนี้ที่จากรถเนี่ยที่เป็น pure gel เนี่ยมันเข้ากับก้นเราดีไหมถ้ามันเข้าดีแล้วคุณไม่ต้องเสียเงินเปลี่ยนนะให้มันเสียทรัพย์สินโดยเปล่าประโยชน์ถ้ามันไม่เข้าก้นอ่ามันไม่สบายพอเราค่อยมาเปลี่ยนนะครับประมาณนั้นเพราะว่าในการอัปเกรดอะไหล่ ของรถพวกนี้ที่ออกจากที่ร้านผมอะ ผมบอกเลยผมมีความแฟร์กับลูกค้าทุกคนนะครับผมให้เกียรติลูกค้ามากๆผมอยากให้ลูกค้าได้ลองรถที่ มันดีที่สุดเดิมๆก่อนแล้วถ้าไม่พอค่อยมาเติมนะครับอย่างพี่คนนี้ก็คือเหมือนกันก็คือ ปลอกแฮนด์เนี่ยโอเคอยากเต็มที่แล้วจัดไปแต่เบาะเนี่ยไปลองก่อนพี่อยู่ใกล้ผมพี่มาหาผมผมเปลี่ยนให้ฟรีอยู่แล้วนะครับอ่า ก็ประมาณนั้นก็เลยจะไม่เปลี่ยนเบาะนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาชมกันใกล้กันครับว่าเจ้า Fika Libery สีดำคันนี้นะครับ มันมีรายละเอียดยังไงกันบ้างนะครับโอเค มาชมกันนะครับ อ่า ฮึบ อ่า เริ่มจาก cockpit ก่อนเลยนะครับ ก็ คันนี้จะมีการเปลี่ยนปลอกแฮนด์นะเป็นของโปรนะครับรุ่น Rock on Trail นะครับที่แบ่งตัวปลอกแฮนด์เป็นสามโซน นะครับโซนแรกคือส่วนที่เราใช้ บริเวณเนี่ยครับ อ่านิ้วชี้กับนิ้วโป้งเนี่ย ในการจับรัดเขาไว้ก็คือชุดนี้ที่ต้องการความนุ่มนะครับให้มันกระชับและก็นุ่มไม่ลื่นนะครับในส่วนที่สองคือส่วน support ตัวอุ้งมือนะครับ ตรงตรงส่วนนี้นะครับ คือตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงที่ออกแฮนด์ไปเนี่ยนะครับตรงนี้เป็นส่วนที่เตี้ยที่สุดเพื่อ support ไม่ให้มันนูนขึ้นมาถ้านูนขึ้นมามันจะค้ำนะครับก็เลยทำเป็นส่วนที่เตี้ยลงมาในส่วนที่สามก็คือโซนด้านล่างที่เป็นทางพึ่งจะเป็นส่วนที่ทำให้นิ้วเกี่ยวแน่นแล้วก็ไม่ลื่นนะครับ อ่า ก็จะเป็นปลอกแฮนด์ที่หลายๆคนเนี่ยเริ่มให้ความสนใจมากขึ้นแล้วครับกับของโปรนะครับที่เป็นงานจากค่ายชิมาโน่นั่นเองนะครับ ชุดเบรกคันนี้ก็จะเป็นชุดเบรกชิมาโน่อาริวิโอนะครับนะทั้งตัวมือเบรกแล้วก็ก้ามเบรกนะครับ ไล่ลงไปเลยนะครับ มีการเก็บสายเรียบร้อยในแบบของ My แปดสิบ Bike นะครับอ่า แล้วก็ทำตัวกันรอยขูดตรงนี้ด้วยนะครับกันมันไปขูดเฟรมนะครับ ชุดเบรกก็เป็น Shimano Alivio ที่ ในการปรับตั้งอย่างดีนะครับทำ balancing เบรกให้เหมาะสมนะครับ ถ้าเบรกจะเข้าแนบสนิทที่ขอบล้อทั้งสองข้างพร้อมๆกันนะครับด้วยองศาที่ใกล้เคียงกันมากๆนะครับ ล้อแบริ่งที่มากับรถก็ถือว่าคุณภาพดีมากเลยในราคาที่แบบว่าว้าวๆเลยนะครับ อ่า ในส่วนของ generation ที่สองเนี่ยมันจะเป็นลายที่เป็นโครเมียมเนอะเคเงิน ก็มีความสวยงามหรูหรานะครับ พร้อมโลโก้ Libery สีแดงสดนะครับ บนพื้นสีดำด้าน ซึ่งคันนี้ทำเป็นกึ่งเงาแล้ว สีจะโดดเด่นขึ้นมาเพราะว่าสีดำเขาทำเป็นกึ่งเงาเนี่ยสีจะเข้มขึ้นนะครับ มี volume มากขึ้นนั่นเองนะครับ จานเดิมนะเป็นกระโหลกกวงของ Move นะครับ แล้วก็เรามีการติดตัวกันโซ่ตกเป็น safety คันที่สองให้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ โซ่อัปเกรดแล้วเป็น เค เอ็ม ซี แซด แปดจุดสาม สีเงินโครเมียมนะครับ เงางามนะครับ เงียบและไหลลื่นนะครับ ส่วนที่เหลือก็เป็น standard นะครับ ก็เฟืองท้ายแปด speed สิบเอ็ด สามสอง นะครับ ทีม พี แอล ที ยู เอ สาม ซึ่งมีการอัตราดึงสายเท่ากับของ Shimano นะครับ แบบสองต่อหนึ่ง เบาะเจลนะครับของ Move นะครับ ก็งานโอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่า ชุดคอของตัว Fika Libery จะเป็นคอแบบ telescopic นะ ก็คือยืดหดได้นะครับได้สองท่อนนะครับ ก็ปรับให้สูงได้ขี่สบายไม่ต้องก้มหลังเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่า โอเค อ่า ก็ Fika Libery ก็จะมีสเปคประมาณนี้นะครับ อย่างที่ผมเรียนแจ้งทุกๆท่านไปนะครับว่าถ้าเป็นรถเริ่มต้นนะครับและต้องการรถที่ คุณภาพดีสมราคานะครับ แล้วก็ ยังไปต่อได้ด้วยนะครับ ประกันก็เฟรมห้าปีนะครับ ก็ Fika Libery จะเป็นรถที่ตอบโจทย์หลายๆท่านเลยนะครับก็ประมาณนั้นก็ฝากไว้ด้วยนะครับ กับ Fika Libery นะครับสักคันหนึ่ง วันนี้เฮียเป้ขอตัวไปก่อนนะครับ พบใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ หากเพื่อนๆนะครับ ชมแล้วชอบคลิปเรานะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันนะครับ อ่าแล้วก็เพื่อไม่ให้พลาดทุกรายละเอียดของงานในร้าน แล้วก็ ในเรื่องของสินค้าที่เข้ามาใหม่ หรือว่าเรียววิวครั้งต่อไปนะครับ ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกด subscription กันนะครับกด subscribe กันนะครับ โอเคไปแล้วครับผม โชคดีครับ